สวัสดีครับมาพอกันยามมื้อเช้าเช้านะครับ ออกมาเปิดน้ำครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เปิดดอกหมู่เพิ่นหมู่เขาเจ้ามาเปิดไว้แล้ว เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าเจ้าของสิเปลี่ยนไปนะครับ ฝึกงานเนาะครับ เขาให้ฝึกงานอยู่อาทิตย์หนึ่งครับ นี่หมู่มาเปิดไว้แล้วครับใด ถ้าเขามาถามว่าเฮ็ดงานเป็นไปก็จะได้ตอบเขานะครับนี่แหละมาเปิดสวิตช์นี่ครับ เปิดสวิตช์นี่ละ แล้วน้ำมันก็สิ ดูดเข้ามาจากหนองหมดแล้วครับ ดูดเข้ามาจากหนองก็สิมา ขึ้นท่อนี่ครับนี่ ขึ้นไปอ่างน้ำวนอยู่ข้างบนหมดแล้วครับคุณ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ้งครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ้ง พอจะเปิดสวิตช์แล้วนะครับ มาสวิตช์สองครับบัดนี้ นี่ครับ สวิตช์สองเปิด ตอนนี้เขาจะก็เปิดไว้แล้ว ไดตัวนี้ทำงานครับ ดูดน้ำลงไป นี่ถังคลอรีนครับ ใส่ มีกำหนดใส่อยู่ครับ อ่างพักน้ำสะอาด แล้วก็ ปั้นขึ้นบนครับข้างบน ปั้นไว้บนละพี่น้องคงจักอยู่หรอกครับ แต่ว่านี่ พาพี่น้องมาเบิ่งว่าสิเป็นบ่จังซี่นะ ถ้าได้เป็นไปเฮ็ดงานมา พอเขาวางมือได้ไปจังซี่ละ หัวหน้าเขาวางมือได้ไปจังซี่ละครับ อยู่บ้านผมมาทำความสะอาดอ่างน้ำวนครับนี่อ่างน้ำวนนะครับ นี่น้ำกำลังไหลวนนี่ น้ำกำลังไหลวนนี่ครับหมู่บ้านผมมาทำ มาท่านเลี้ยวดอก เมื่อนี้ก็งานเขาอีกแล้วครับนี่มาทำความสะอาดอ่าง พักน้ำครับผม ตะไคร่น้ำครับโอ้บักหลาย ต้องไปหาแนวมาซัวออกครับทำความสะอาดล้างอ่างครับแต่ว่าบ่ทันได้ล้างแต่ว่าสิซัวออกไปน้ำ เพราะให้พี่น้องได้ใส่น้ำสะอาดสะอาดครับ นี่กำลังคุณ อันนี้อ่างนี่มันสิไหลลงมันสิ ไหลลงไปพุ่นแล้วครับอ่างพักน้ำสะอาดพุ่นนะทางล่างพุ่น เลิกได้ครับผมโอ้ยก็คือจังเขาเห็นแล้วมันนั่นน่ะไม่ต้องพูดถึงหรอกเนาะครับ ป้าป่าพี่น้องก็จะรู้อยู่ อันนี้อ่างพักน้ำสกปรกครับ กั้นออกมาแล้ว ตกตะกอนเนาะครับนี่ ตกตะกอนแต่ว่าผมล้างออกมันเป็น บ่เห็นตะกอนมาได้เมื่อวานนี่เห็นหลายเป่งออกไปน้ำครับเป่งถิ่มเป่งตะกอนออกไปน้ำ แล้วก็ เป่งออกไปหลายบ่ได้เพราะว่าพี่น้องสิบ่ได้ใส่น้ำมันสิขาดน้ำ งั้นพี่น้องบ่ได้มีน้ำใส่เนาะครับเฮ็ดไปน้ำเรื่อยๆครับ เพราะว่าเขาจะล้างทีเดียวครับล้างทีเดียวมันก็แม่นอยู่แต่ว่าพี่น้องก็สิบ่ได้ใส่น้ำจังซี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ้านเฮาก็สิสะดวกนะจักหน่อยเพราะว่ามีประปาส่วนภูมิภาคนี่ อ่างน้ำ อ่างคลอรีนครับ มันเต็มปิดไว้ล่ะ มันก็สิไหลลงมานี่ครับไหลลงมานี่ มันก็สิเป่งใส่ของที่ออกมาเบิ่งจังซี่แหละครับ นี่อ่างน้ำวน สองอ่างครับแต่ว่าสี่อ่างครับอยู่นี่แต่ว่ามันเป็นสองวนนะครับ สิได้ล้างอ่างนั่นครับมื้อนี้ เดี๋ยวเขาเมื่อเอาเนี่ยมา มันเล็กมาซัวออก